ครับอันนี้เราก็อยู่ที่เทคนิคออโต้คาร์นะครับก็อยู่ที่เมืองพลนะครับเส้นเมืองพลหนองสองห้องนะเพื่อนๆทางนี้ก็ไปหนองสองห้องนะครับทางนี้ก็เข้าเมืองพลนะเพื่อนๆก็หาไม่ยากเราก็จะรีวิวเป็นคันๆไปเลยนะเนี่ยมีแบบเพียบๆเลยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเป็นยังไงนี่ส่วนคันนี้ก็เป็นอ่าโตโยต้าวีโก้หน้าแชมป์นะครับมีสัญลักษณ์ วี เอ็น Turbo ให้ด้วยก็เป็นเครื่องเครื่อง สองพันห้าร้อย เนาะเครื่อง สองพันห้าร้อย วี เอ็น Turbo ละเรียบร้อยรถปี สองพัน
สองพันสิบสอง
สองพันสิบสอง ปี สิบสอง ก็ถือว่าโอเคแล้วก็ราคาเปิดอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น หรือเปล่า น่าจะใช่ราคาเปิดอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น เป็นยกสูงแล้วก็ เงินสดลดไป สองหมื่น ก็เหลือ สี่แสนเจ็ดหมื่น แล้วก็ที่นี่ก็รับจัดไฟแนนซ์ด้วยแล้วก็มีเครดิตดีฟรีดาวน์และโปรโมชั่นเดือนนี้ของเดือนพฤษภาคมก็คือขับฟรีสองเดือนรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีเต็มอ่าประมาณนี้อ่ะดูเครื่องกันก่อนเลยสติกเกอร์ไม่เคยแกะเลยนะนี่เห็นไหมโครงสร้างเดิมนะโครงสร้างสวยเลยข้างหน้าสวย แล้วก็เพจเพิดอยู่ครบนะ ก็คือโครงสร้างเดิมเลยอ่ะหน้าไม่เคยโดนแก้มข้างไม่เคยโดน ฝากระโปรงเป็นไงบ้าง อ่าโอเค สวย ตัวนี้ยังอยู่ครบนะเป็น วี เอ็น Turbo แล้วก็ดู ตัวนี้น้ำยาหล่อเย็น ยังชมพูชมพูอยู่เลยนะ เครื่องก็ถือว่าโอเคนะ ก็จะดังตามสไตล์ดีเซลดีเซลเขาก็จะดังแบบนี้แหละไม่ต้องตกใจเนาะ นี่เครื่องสวย
เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน
เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน นะเพื่อนๆแล้วก็ได้ล้อแม็กด้วยได้ล้อเป็น ที อี สามเจ็ด ขอบสิบแปด สีสันสวยก่อนส่งมอบล้างอีกทีนึง
ใช่ค่ะก่อนส่งมอบเราเช็ค
อืม
เช็คตรวจสภาพให้ทุกอย่าง
เช็คตรวจสภาพให้ทุกอย่าง
อืม ก็มีแถมของเหลว
ออกพรบอะไรทุกอย่างเลยค่ะ
แสดงว่าราคานี้ก็คืออ่าฟรีค่าจัดค่าโอน
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีของเหลวเปลี่ยนให้
ใช่ค่ะ
อืมก็ถือว่า
ก่อนส่งมอบเราทำให้ทุกอย่าง
โอเค ขอรีวิวเป็นคันๆไปเลยนะนี่ไม่ ไม่แสนสอง อ่าดับก่อน อ่าส่วนอันนี้ก็เปิดมาสวยแผงนี้สวยสีเดิม สีเดิมโครงสร้างสวยโหเบาะ แน่นกิ๊บเลยนะโห <coughs> เบาะใหม่มากนะเพื่อนๆ แล้วก็ทีนี้ก็มีวิทยุซีดี ได้หนึ่งอันนะ ผ้าหลังคาสวยเลยนะมีรอยลงยันนิดๆหน่อยๆแล้วก็ตัวนี้ก็มีแผงประตูฝั่งนี้เดิมเดิมสนิทเลย สวยสวยสวยแอร์แบ็ก สิบสองไม่แน่ใจว่ามีแอร์แบ็กหรือยังฝั่งนั้นยังไม่มีนะฝั่งนี้ก็น่าน่าจะยังไม่มีแอร์แบ็กเนาะ เบาะนี่ใหม่มากนะไม่มีร่องรอยการขึ้นลงเลย โอ้ภายในสวยภายในสวยมากเลย อืม เออภายในสวยเลยอะ แล้วก็เจ้าของเดิมก็มีตัวนี้ อ่าติดตั้งมาให้นะแล้วก็มีพื้นปูกระบะแถมให้ ท่อก็ท่อเดิมยังไม่ใช่ท่อซิ่งเนาะท่อเดิมอยู่ เป็นแชมป์เกรดตัว E ราคาเงินสดตอนนั้นก็ประมาณหกแสนเจ็ดแสนอะประหยัดไปเยอะมากนะอืม ประหยัดไปสามแสนกว่าบาท นี่ฝั่งนี้
แล้วรับรถแล้วเราก็จะเปลี่ยนป้ายเปลี่ยนอะไรให้
อ๋อคือย้ายให้เรียบร้อยเป็นชื่อลูกค้าเลยอืมก็คือฟรีทุกอย่าง ก็ถือว่าโอเคนะสวยเลยอ่ะอืมเหลี่ยมสันเลยผ่านเลย แล้วก็ที่สำคัญแคปมันเปิดได้ด้วย จอดแบบว่าอ่าไม่ใกล้กันมากจอดหลวมๆประมาณนี้นะ อ่า แอร์แบ็กไม่มีนะครับสมัยนู้นยังไม่มีแอร์แบ็กให้นะครับ มีเล่มมีอะไรคือพร้อมโอนทุกอย่างนะครับเกียร์ธรรมดาห้า speed เหมือนจะมีเครื่องเล่นซีดีให้นะ อ่าไม่ใช่เครื่องเสียงแอบมีไอ้นี่ให้อ่ะแอบแต่งให้แต่ว่ายังหาตัว ไอ้นั่นไม่ได้ ถือว่าโอเคนะ ประมาณนี้ ก็พารีวิวคันนี้เจ้าคันนี้เบื้องต้นเนาะประมาณนี้ใครมองหายกสูงอยู่ ก็มาที่ได้สีขาวประมาณนี้อ้าวเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์หกห้าค่ะ
ศูนย์หกห้า
ห้าสี่หนึ่ง
ห้าสี่หนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์
อีกเบอร์หนึ่ง
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่สาม
ศูนย์สี่สาม
ห้าหนึ่งหกเก้า
ห้าหนึ่งหกเก้าก็ติดต่อแม่แม่สุ
แม่สุแม่นัชชา
แม่สุสุได้เลยนะชื่อเล่น หรือว่าติดต่ออบตอบตชื่อ นัชชาอ่ะประมาณนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่สวยนะสำหรับเต็นท์ที่เมืองพลเนาะประมาณนี้โอเคคลิปนี้ไงขอบคุณมากครับ